สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็เข้าป่าเหมือนเดิมนะครับเข้าป่าเหมือนเดิมอีกตามเคย ไปหาผลไม้ป่าแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอกับ ผลไม้อะไรนะครับ เราก็จะไปกันเรื่อยๆเจอลูกอะไรเราก็เอาหมดเจอขนุนเราก็เอาเอาให้หมด ของใครไม่รู้แต่ตอนนี้ของเรา ครับ งั้นก็เดินทางกันเลย
คนกลับคนสองคน สายเพศกี่คนวะนี่
อันนี้นะครับทางที่เราไปก็ สภาพก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเมื่อคืนฝนตกด้วยก็จะ ลื่นๆเยอะหน่อยไม่นิดนึงครับลื่นๆเยอะหน่อย แล้วก็ไปกันเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเม็ดกาแฟนะครับจะยังไม่แก่ อ่อนๆเป็นเด็กอ่อนๆอยู่ นี่ออกเยอะเลย ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่ในป่า เป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็ ไปกันเลยไปต่อกัน เจอยายบวบ เจอยายบวบนะครับ พี่ๆครับ เพื่อนๆครับ เจอยายบวบครับ แสดงว่าแถวนี้มันต้องมีบวบแล้วก็เม็ดบวบแน่นอน ไปกัน นี่ เจอมะนาวครับพี่ๆครับ เจอมะนาวครับ โอ้แต่ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับมะนาว นี่ครับ แล้วก็ลองกัดกินเลยเปรี้ยวขม อร่อย มะนาวของแท้ ไปที่อื่นต่อ ไปเลย โอ้ทุกคน อันนี้คือรอยไก่นะครับ ที่เป็นหลุมๆตรงนี้ เป็นหลุมๆแบบนี้ แบบนั้นด้วย อืม นี่นี่นี่ รอยใหม่ๆเลยครับ ทุกคนรอยใหม่ๆเลย แสดงว่าไก่ต้องอยู่แถวนี้ โอ้ เจอของดี เห็ดหูหนู อันนี้คือเห็ดหูหนูนะครับ แต่ว่ามันโดนฝนเมื่อคืนมันก็เลยเละ เละนะครับ ก็กินไม่ได้ครับต้นกาแฟ โอ้บนดอยครับปลูกกาแฟกันเป็นไร่เลยครับ เป็นไร่ๆเลยโอ้ยทุกคนอ้าวมีแต่คอก หมูไม่มี มีแต่คอกโอ้ย เยอะเลย มีไก่ป่าด้วย ไก่ป่า ตรงนู้นมีหมูป่า ตรงนู้นมีหมูป่า โอ้ขี้หมูป่าก็มีครับ ขี้หมูป่าก็มี อืม อืม ลูกพลับ อันนี้ลูกพลับป่านะครับ นี่ แบบนี้ลูกพลับป่า กินได้ครับ กินได้ นี่ครับ โอ้ร่วงเยอะเลยลูกพลับป่า อู้ โอ้ข้างบน มีลูกเยอะเลย มีลูกเยอะเลยครับทุกคน ลูกพลับป่าครับ ฝาดติดลิ้น ไม่อร่อย ลูกพลับป่าสมกับที่เป็นของป่าจริงๆไม่อร่อย ไม่อร่อย ไม่อร่อยเลย กาแฟสด กาแฟสดนะครับ กาแฟสดสด โอ้โห ดีดครับดีดกาแฟสดกินเม็ดเดียวครับ เม็ดเดียวดีดเลยกาแฟสด <laughs> กาแฟสดสดจริงสดจัง นะครับ เราก็ไปหา อย่างอื่นกันดีกว่าครับ เฮ้ย เฮ้ย หูหมูป่า เห็นหูหมูป่าแล้ว เฮ้ย หมูป่า หมูป่า โอ้หมู หมูป่า กินข้าวเลย กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง ยังใช่ไหม อุ้ย เดี๋ยวเขาก็เอามาให้ โอ้อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ อยู่กันหลายคนเปล่า อยู่หลายคนเปล่า อ๋อ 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 อยู่กันหลายคนเลย อืม หืม แล้วจะไปไหนอยู่ป่ะเนี่ย ฮะ พี่หมู ไปไหนเปล่าวันนี้ วันนี้พี่หมูไปไหนเปล่า ไม่ไป อ๋อ เราก็ได้ถามพี่หมูแล้วครับ ว่าเขาจะไปไหนหรือเปล่า เขาก็บอกว่าไม่ไป ก็ นิ่งๆ พี่หมูเขาก็นิ่งๆ ไปครับ เราไปหาผลไม้กันต่อดีกว่า เดี๋ยวรบกวนพี่หมูเขา พี่หมูเขาจะนอน ไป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 กันไปกัน ไอซิมนั่งอยู่ตรงปลายนิ้วเนี่ยไกลๆ ในตอนนี้นะครับทุกคนครับ ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะครับ นี่บรรยากาศข้างหลัง ในวันที่ฝนตก ซึ่ง เราก็ไม่ได้อะไรเลยครับวันนี้กลับบ้านมือเปล่ากับ ยอดมันหนึ่งยอดนะครับ เราก็จะเอากลับบ้าน ไว้คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่ไหน เรามาลุ้นกันนะครับ แต่ก็ ใกล้ๆนี้นะครับ เดี๋ยวหาอาหารไปเรื่อยๆ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ